สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับเชฟบ้าเข้าครัว EP 2 นะครับ วันนี้ผมจะพาไปทำกะปิหวานสูตรไม่ต้องเคี่ยวนะครับ กับวัตถุดิบที่เรามีติดครัวอยู่แล้วนะครับ ก็มีพริกขี้หนูสวน หอมแดง น้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วก็กะปิ เดี๋ยวลองไปทำกันครับ โอเค เรามาเริ่มต้นทำกันครับ ขั้นตอนที่ 1 เทน้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เอาแค่เป็นตัวช่วยในการละลาย แล้วก็ตามด้วยกะปิ แนะนำให้เป็นกะปิอย่างดีนะครับ มันจะมี2อย่างอีกอย่างก็คือกะปิที่เราใช้ทำแกงนะครับ อย่างนั้นจะคาวแล้วก็มีรสเค็มมากเกินไปนะครับ กะปิใส่มากน้อยตามชอบได้เลยครับ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ ชามค่อนข้างเล็กไปหน่อย โอเค พอส่วนผสมเริ่มเข้ากัน เอาพักไว้สักครู่นะครับ แล้วเราก็มาหั่นหอมแดงกับพริกขี้หนูสวนนะครับ ใส่ได้ตามชอบเลยนะครับ อัตราส่วนไม่ตายตัวโอเค ได้หอมแดงแล้วก็ใส่เข้าไป ตามด้วยพริกขี้หนูสวนครับ โอเค แล้วก็ใส่ลงไปครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ โอเค แค่นี้ ชุบปาดหน่อยปาดหน่อย กะปิกะปิกะปิยังอยู่ นั่นแหละโอเคเรียบร้อยของจริง โอเคเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ได้แล้วนะครับกะปิหวานสูตรง่ายๆแบบไม่ต้องเคี่ยวนะครับ แล้วเราก็มาทานกับ มะม่วงที่เราฝานไว้นะครับ นี่นะครับ คนชอบเปรี้ยวน้อยก็ ฝานเป็นแผ่นนะครับ นี่คนที่ชอบแบบกรุบกรอบ ก็เฉาะเลยครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันครับ โอเคครับลองมาชิมกันครับส่วนผมนะผมชอบแบบเฉาะมากกว่าได้ความกรอบ ความเปรี้ยวเต็มคำดีครับเรามาชิมกันครับ สะใจ แบบบาง สำหรับคนสู้รสเปรี้ยวไม่ค่อยไหวนะครับ แบบนี้ดีกว่าสะใจ อร่อยครับเข้มข้น ยั่วๆครับ ชวนเลยครับเนี่ยสูตรนี้ครับทำกินง่ายๆเวลาอยากของเปรี้ยวๆนะครับเนี่ยของมีอยู่ในครัวอยู่แล้วครับง่ายๆเลย สำหรับผมเนี่ยชอบของเปรี้ยวๆอย่างนี้ครับ มะม่วงจานหนึ่งกับกะปิหวานถ้วยหนึ่งคนเดียวสบายหมดครับ เดี๋ยวค่อยมากินต่อ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะพาไปเที่ยว ไปดู อะไรที่ไหน หรือว่าจะ มีสูตรอาหารเด็ดๆอะไรมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ